สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ขอฝาก แบบพิมพ์เขียวนะครับแบบพิมพ์เขียว ก็คือ อาจารย์ได้รวบรวม วิชา หรือว่าหลักการทำงานของระบบซูเปอร์ซัน นะซูเปอร์ซันที่ธรรมดาเขาจะจุดด้วยน้ำมันใช่ไหมน้ำมันหรือว่า จะจุดด้วยฟืนด้วยอะไรก็แล้วแต่มาจุดใต้ถังเนี่ย แล้วมันลุกขึ้นปล่องนี้นะครับ กว่าที่แก๊สมันจะคลายตัวเนี่ยนะมันใช้เวลาพอสมควรทีเดียว บางคนทำไม่เป็นนี่4 ชั่วโมงบางคนเก่งหน่อยก็2 ชั่วโมงหรือว่าอาจจะชั่วโมงเดียวติดเลยนะอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ที่ดูทั่วๆไปมันประมาณนี้ นะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์จะขอพูดก็คือว่า ตั้งแต่นาทีแรกที่จุดไฟเนี่ย ตรงปล่องที่บนซูเปอร์ซันเนี่ยมันไม่ได้เป็นไฟอย่างนี้ลุกอย่างนี้นะ มันเป็นควันเลยนะควันออกที่ปล่องเนี่ยออกแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่ามันคายเป็นแก๊สแล้วเนี่ยถ้าฝานี่รั่ว ควันขึ้นเต็มแน่ ก็คือปัญหาเราจะต้องทำให้ฝานี่ไม่รั่วนะครับ วิธีการอันเนี้ย มาว่ากันทีหลัง เอามาว่ากันเรื่องระบบว่าทำอย่างไร ควันถึงจะไม่มีตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย ในการปิด นะทำอย่างไรนะขั้นตอนของอาจารย์ ในชุดเนี้ย ก็คือเหมือนกับท่านผู้รู้ต่างๆนะอาจารย์รวบรวมมาก็คือว่ามีท่อเล็กๆเนี่ยท่อนำแก๊สเนี่ยเข้ามาผ่านการขบวนการควบแน่นก็คือผ่านน้ำ เนี่ยผ่านน้ำ มีสระน้ำแล้วก็เอาปั๊มดูดน้ำเนี่ยสายยางดูดดันเข้าไปด้านล่าง น้ำมันจะเอ่อขึ้นไปด้านบนน้ำร้อนหน่อยมันก็จะ ลงมากลับมาที่เดิมก็อย่างเงี้ย ยังไงก็แล้วแต่น้ำเนี่ยที่หล่อเย็นหล่อเนี่ยมันอุณหภูมิมัน แตกต่างกับในท่อนี้ ก็สามารถจะควบแน่น กลั่นตัวเป็นหยดน้ำก็คือน้ำได้จะได้น้ำส้มควันไม้ในถังนี้ อาจารย์ไม่ทำวาล์วตรงนี้นะไม่ทำวาล์วเพราะว่าทั่วๆไปเนี่ยเขาจะทำวาล์วปิดเปิดตรงนี้ อาจารย์ไม่ทำวาล์วปิดเปิดตรงนี้มันก็ต้องมาเปลืองระบบวาล์วเปลืองอะไรต่ออะไรไม่ต้องนะครับปล่อยมันไหลตั้งแต่วินาทีแรกตั้งแต่นาทีแรกเลยให้มันมา ส่วนที่มันจะเป็นตังเมเหนียวๆนะเป็นสารทาเป็นตังเมเหนียวๆเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเหนียวเหนียวมันยังมาต่อยมันจะตกลงล่างเองนั่นแหละอันนั้นเดี๋ยวเวลาเราเปิดเราทำฝาไว้เปิดเอาไปตักไปใช้ได้เอาไปทาไม้ทาอะไรกันปวกกันมอดกันอะไรได้นะสารเหนียวเหนียวนั่นอยู่ใต้ล่างส่วนที่เราจะใช้คืออยู่บริเวณกลางๆเนี่ยแต่ต้องเอาไป เก็บใส่ถังอีกใบหนึ่งอย่างน้อย3เดือน นะอาจารย์นะ4เดือน6เดือนแล้วแต่มันใช้ได้หมดแล้วแหละนะเพียงแต่ว่ากลิ่นมันอาจจะลดลงไปบ้างเพราะว่าจุดประสงค์ของน้ำส้มควันไม้เนี่ย นะเบื้องต้นก็คือเราใช้กลิ่นไล่แมลงนะไม่ใช่ใช้อะไร แต่ สิ่งที่มีค่าตอบแทนมาก็คือสารที่มันสกัดออกมาเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อพืชเนี่ยทำให้พืชที่มี กรอบนะถ้าใบเป็นพวกใบก็กรอบหวานนะผลไม้ก็หวานรสหวานด้วยนะมันมีผลประโยชน์อย่างอื่นแฝงมาด้วยไม่ใช่แค่ไล่แมลงไงไอสารน้ำส้มควันไม้เนี่ยประโยชน์มันสูงนะสูงแล้วก็ขายได้ราคาด้วยเพราะฉะนั้น ก็เลยอยากส่งเสริมให้ว่าต้องทำ ทีนี้ทำไมต้องทำไอ้นี้ด้วยที่ส่งเสริมก็คือว่าการกั่นควันเนี่ยให้เป็นหยดน้ำนี่มันลดปริมาณควันออกไปด้วยนะ อย่างน้อยสัก 20% นะอย่างน้อยนะมันลดออกไปเลยนะ เนี่ยมากันเป็นตัวเนี่ยไปหยดน้ำเนี่ย แล้วทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องการจุดไฟ นะครับการจุดไฟตรงนี้แทนที่เราจะไปเปลืองน้ำมันถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำมันพืชเก่าน้ำมันขี้โลกอะไรก็แต่ นะ3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะถ้ามีไม่เป็นไรครับถ้ามีก็ส่งเสริมกันใช้น้ำมันก็ดีนะ 3-4 ชั่วโมงเติมไปเลย5ลิตร5ลิตรมันเป็นกี่บาทล่ะถ้าลิตรละ5บาทก็50กว่าบาทนะถ้าก่อยซื้อเข้ามานะก็หลายตังค์นะเผาอยู่เรื่อยๆจะเอาน้ำมันมาจากไหนเติม นะก็ต้องซื้อเข้ามานะมันจะไม่ใช่แค่นี้อะดิมันจะลิตรละ10บาท ลิตรละ15บาทอะไรมันก็เป็นเงินร้อยกว่าบาทขึ้นไปแล้วในการจุดเตาครั้งหนึ่งนะอาจารย์ขอให้ประหยัดนะอาจารย์ก็เลยคิดสูตรนี้ขึ้นมาว่าเนี่ยเราทำถังให้เล็กลงกว่าถัง200ลิตรนี่ นะอาจจะเป็นถัง100ลิตรก็ได้นะ หรือว่าจะถัง50ลิตรอะไรก็ได้นะอาจารย์ส่งเสริมก็คือประมาณสัก100ลิตรก็แล้วกันครึ่งหนึ่งของ200ลิตรคือครึ่งหนึ่งคือ100ลิตร100ลิตรเราทำยังไงตรงเนี้ยเราจะต้องมีท่อเล็กๆเนี่ยท่อเล็กๆแล้วก็มี ปั๊มลมพัดลมนะพัดลมหอยโข่งตัวเล็กๆเนี่ยที่ใช้ไฟ12โวลต์สามารถเสียบไฟ12โวลต์ได้นะเป็นไฟพัดลมเล็กๆเนี่ยเป่าเข้าตลอดเวลานะอันนี้ต้องจำเป็นต้องใช้ละถ้าใช้ระบบเนี่ยเราก็เปลืองค่าไฟนิดนึงนะไม่ได้เยอะเลยใช้แบตก็ได้ นี่สำหรับเบอร์โทรของอาจารย์นะครับ 0918926424 นะครับโทรมาคุยกันได้นะ แบบนี้มันเป็นจริงแต่อันนี้เป็นต้นแบบอาจารย์ไม่ได้ทำหรอกนะคือเขียนแบบให้ดูนะใครจะไปทำอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ใช้ลิขสิทธิ์ไม่ขอลิขสิทธิ์คืออยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาเผาแบบนี้เพื่อลดไม่ให้มีควันเลยแม้แต่นาทีเดียวไม่ให้มีควันเลย นะแล้วก็ขั้นตอนในการทำงานตรงนี้นะขั้นตอนในการทำนี้เราเอาตรงล่างสุดเนี่ย เรามีตะแกรงที่เจาะรูพุนๆวางแล้วก็มีขาตั้งสักหน่อยให้สูงสักประมาณสักเกือบคืบนะสูงขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อให้มันโปร่งนะให้มันโปร่งแล้วเราก็เอาตะแกรงที่เจาะรูเป็นแผ่นเหล็กนะ แผ่นเหล็กแผ่นอะไรก็ได้แผ่นเหล็กเหมือนไอ้ถังนี่แหละนะแบนๆบางๆก็ได้เจาะรูให้พุนเลย เพื่ออะไรเพื่อวาง ใส่แกบ เราจะใส่แกบลงไป หนาประมาณเกือบคืบนะอย่างน้อยสัก10 เซนนะพื้นล่าง10 เซนแล้วก็เสร็จแล้วเอาถุงพลาสติกเอาพวกกระดาษพวกอะไรพวกเศษขยะนั่นแหละเศษที่สิ่งของที่เหลือใช้เก็บไว้เลยให้มันสะอาดตากแดดตากอะไรให้ผึ่งลมให้มันแห้งครับ เลือกของสดไม่เอาเลยนะของเปียกไม่เอาเอาของแห้งอย่างเดียว อัดให้แน่นพยายามอัดให้แน่นมากที่สุดอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ อัดมาจนถึงเกือบถึงบนเนี่ยเกือบถึงบนถังเนี่ย ก็ เอา แกบอะโรยทับอีกครั้งหนึ่งนะอีก10 เซนถึง15 เซนนะอันนี้ทับเยอะหน่อยแล้วก็เอาพวกกระดาษพวก อะไรเศษอะไรเล็กๆที่สามารถจะจุดแกบนี้ได้ก็จุดบนนี้ พอติดดีแล้วปุ๊บเราก็เอามีฝาครอบ ฝาครอบนี่อาจารย์ไม่ได้วาดให้ดูนะฝาครอบเราก็ต้องเจาะรูตรงกลางเนี่ยเจาะรูตรงกลางเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อให้แก๊สมันพุ่งขึ้นการเจาะรูนี้อย่าไปเจาะรูกวงๆเลยนะรูกวงๆให้เจาะให้แบบมีรูพุนอะคล้ายๆตรงฐานเนี่ยนะเป็นรูพุนๆเหมือนรูรังผึ้งอะนะรังผึ้งเตาอั้งโล่อะเข้าใจไหมครับเป็นรูพุนๆๆๆแต่ให้มันละเอียดกว่านั้นนะอันนี้ละเอียดแต่ข้างล่างนี้ให้มันหยาบหน่อยให้รูใหญ่หน่อยอะนะครับทีนี้เราจุดไฟเสร็จดีแล้วเราปิดฝานี่เสร็จล็อกเหล็กล็อกอะไรให้เรียบร้อย ล็อกให้เรียบร้อยเลย ครับ เสร็จแล้วเปิดพัดลมไว้ นะเปิดพัดลมนี้แล้วก็จุดไฟ ต้องเปิดพัดลมก่อนนะ ไม่งั้นไม่ติดหรอกเปิดพัดลมแล้วก็จุดไฟจุดไฟปุ๊บมันก็จะพุ่งแก๊สที่พุ่งลงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นถัง เหมือน ถัง4 นิ้วนะเป็นท่อนะท่อ4 นิ้ว อันนี้เราก็เจาะรูด้านล่างเลยเจาะรูด้านล่างเลยข้างบนนี้ไม่ต้องเจาะนะเจาะรูด้านล่างเนี่ยเจาะให้พุนๆหน่อยให้ลมให้อากาศมันเข้าให้มันโปรให้มันเข้า แล้วก็ระหว่างถังนี้กับถังนี้ให้มันห่างกัน ห่างกันอย่างน้อย1 คืบนะอย่างน้อยนะ1 คืบนะมากกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องมากกว่านี้มากก็คืออย่างน้อยแค่นี้แหละทีนี้ไฟความร้อนที่มันออกมาจากเนี้ยมันจะออกหลายชั่วโมงนะ ประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอะไรมันพอที่จะจุดถังไอ้200 ลิตรเนี่ยไอ้ที่ว่าซูเปอร์ซันเนี่ยจุดให้ตรงนี้มันคลายตัวไม้มันคลายตัวกลายเป็นแก๊สเผาไหม้ตัวเองได้ พอแก๊สชุดนี้มันเผาไหม้ตัวเองแล้วมันก็จะลุกจากตัวเองเนี่ยแก๊สมันก็จะพ่นขึ้นมานี่ลุกแต่ครั้งแรกอ่ะที่ไอ้ตรงนี้มันพ่นขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้แทบจะไม่มีควันเลยนะเพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันไม่มีควันไงตรงนี้นะมันไม่มีควันเลยนะด้วยระบบตรงนี้ระบบตรงนี้ที่เราทำเนี่ย ไม่มีควันพอไม่มีควันขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่มีควันแต่สักพักหนึ่งที่ ไม้นี่เริ่มคลายตัวเป็นแก๊สตรงนี้มันมีควันนะทีเนี้ยตรงนี้มีควันเพราะว่ามันไม่มีชุดกำจัดควันไง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยต้องมีชุดกำจัดควันซึ่งชุดเนี้ยอาจารย์ทำนะอาจารย์ทำแล้วนะก็จะเป็นกระบอกสวมมาอีกอันหนึ่งแล้วก็จะมีเรียกว่ากลไกก็คือรู หลายรูนะหลายองศาเปลี่ยนแปลงอันโน้นนี้นี่นะก็เป็นเทคนิคของอาจารย์นี่แหละนะ ชุดเนี้ย อาจารย์เริ่มทำแล้วนะเอาชุดนี้ของอาจารย์อย่างเดียวเนี่ย นะถ้าทำไม่ได้แต่อาจารย์คิดว่าไม่ต้องไปยุ่งยากหรอกอาจารย์จะทำขายเลยแพงไม่แพงเอาไปใช้เลย นะต่อไปคุณก็ได้วิวัฒนาการตรงนี้เอาไปทำกัน ตรงนี้มันจะควบ ความร้อน แล้วก็ หมุนเวียนให้ควันเนี่ยกลายเป็นไฟ นะครับเป็นไฟแต่ไฟมันจะไม่ลุกทีเดียวครั้งเดียวเราจะต้องเติมเชื้อให้มันมีไฟช่วยมันนิดหน่อยไม่เยอะนะนิดหน่อย เข้าใจคำว่านิดหน่อยไหม 2-3 ดุนเล็กๆเท่านิ้วโป้เท่าหัว อะไรก็แล้วแต่หัวแม่มือนะใหญ่กว่านี้อะไรต่ออะไรก็ได้งั้นแหละใส่ลงไปในสัก 4-5 ดุนใส่ลงไปเป็นเชื้อนะคอยเติมหน่อยก็คือธรรมดาเราต้องมานั่งเติมเนี่ยเราก็เติมตรงนี้หน่อยนะ แต่ต่อไปสำหรับอาจารย์แล้วเนี่ยตรงเนี้ย จะทำเป็นระบบไฮโดรเจนซึ่งอาจารย์จะทำให้ดูอีกทีว่าระบบไฮโดรเจนเนี่ย เอาไฮโดรเจนเป่าเข้าไปปุ๊บตรงนี้เป็นประกายไฟไม่ต้องมานั่งใส่ ฟืนใส่เชื้อเลยนะทุกอย่างนี้มาทำงานด้วยตัวมันเองหมดนะจนกว่าแก๊สจะคลายตัวทำงานด้วยเองหมดพอจบเสร็จปุ๊บคุณมาถอดไอ้ปล่องนี้ออกแหละตอนที่แก๊สนี่คลายตัวแล้วถอดปล่องล่างออกแยกส่วนเลย แยกส่วนออกมา เลื่อนถังออกมาแยกถังออกมาตรงนี้ปิดเลยก็ได้คือว่าหยุดไปเลยถ้าเกิดตรงนี้คลายตัวแล้วเราหยุดถ้ามันยังมีเชื้ออยู่หยุดไปเลยก็ได้เราไม่ใช้เราก็ปล่อยไว้จุดคราวหน้าก็ได้นะหรือว่าจะจุดใช้ให้มันหมดไปเลยก็ต้องเลื่อนออกมาหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้มันมีแก๊สในตัวมันแล้วมันก็จะพ่นเป็นไฟเลยแล้วก็เอาเมื่อตรงนี้คลายตัวเต็มที่แล้วแก๊สตรงนี้สามารถพ่นด้วยตัวเองไม่ต้องใช้ชุดบำบัดควันเนี่ยเราก็ถอดชุดนี้เอามาเก็บ พอเข้าใจไหมครับ มันต้องเป็นขั้นตอนนะคือถอดชุดนี้ก่อนนะพอตัวนี้คลายตัวเป็นแก๊สมีเปลวไฟเรียบร้อยค่อยถอดตัวบนนี้แต่ตอนแรกอะระหว่างที่ แก๊สเริ่มคลายควันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยตรงนี้มีควันมหาศาลเลยนะควันพ่นไปแล้วไฟมันยังไม่ลุกไง เราจะต้องทำตรงนี้นาทีเนี้ย ให้ตรงนี้กลายเป็นไฟลุกตั้งแต่ต้นมือเลย นั่นแหละจบ เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องควันเรื่องหมอกควันเรื่อง PM เรื่องอะไรต่างๆหมดปัญหาโลกร้อนด้วย นะครับ ต่อไปก็ดูติดตามอาจารย์ได้นะครับ มันเลื่อนหนีเลยแฮะมันจะไม่ให้ดูหรือไงเนี่ย ก็คือชื่อช่องอาจารย์ก็คืออาจารย์วรรณรัฐเนี่ยวรรณรัฐเขียนอย่างนี้นะวอแหวนรอเรือสองตัวนอนเนนรอเรือไม่กาดถอนฐานนะวรรณรัฐไม่ใช่แบบรัตนะนะรัฐของอาจารย์ก็คือรัฐบาลนะ วันนี้แปลว่าทองนะรัฐก็คือรัฐทองคำนะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกันไม่ใช่ช่วยอะไรช่วยกันไปพัฒนานะ สิ่งที่ทำไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ